But if you wait, then it's good for us because then the police won't fear us, right?
สายตรวจขอกำลังหน่อยจับ
อย่าอย่าพวกพี่เขาไม่โดนชนพี่ ก็คือเรื่องของเรื่องเรื่องนี้ค่ะ ก็คือว่าน้องเนี่ยให้พี่ไปแจ้งความแทน เพราะว่าเด็กไม่สามารถไปแจ้งความได้ในคืนนั้น แล้วด้วยเนื้อหาของการแจ้งความเนื้อหาเนี่ยมันจะต้องถูกส่งไปที่คณะกรรมการปปชอยู่ละเขามีอำนาจไต่สวน แต่ปปชเนี่ยเขาก็ได้ส่งเรื่องกลับมาให้พนักงานสอบสวนของสนพระราชวัง เป็นคนสอบสวนเอง แต่พอมาเห็นบรรยากาศวันนี้อะค่ะ น้องก็ไม่ไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง พี่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับที่นี่ หลังจากนั้นก็เห็นว่ามีตำรวจจากสถานีตำรวจอื่น ก็คือสำราญราษฎร์ซึ่งเป็นผู้จับเขาเนี่ย ผู้ออกหมายจับเขาในคดีที่ต้องไปบ้านปราณีเนี่ยมา มาตามเขาที่นี่อ่ะมันก็เลยเกิดความไม่ไว้วางใจขึ้น เขาไม่ไม่รู้สึกมั่นใจในระบบที่ที่ตำรวจที่จับกุมเขาที่เราแจ้งความเนี่ย ก็ยังทำงานอยู่ในตึกเดียวกับตำรวจที่จะมาสอบสวนเขาอะค่ะ พอตกลงกันแล้วก็เลยเห็นว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ไปขอให้ปปชทำละกันเพราะว่าเรื่องนี้โดยโดยเนื้อหาเนี่ยจริงๆแล้วก็ปปชมีอำนาจไต่สวน ทางเราก็เลยได้ให้การกับตำรวจไปแบบนั้น แล้วเราก็ก็คงจะต้องไปขอให้ปปชทำเรื่องนี้เพื่อเพื่อความเป็นธรรมของลูกความ ถ้าจะมีโอกาสดีเนี่ยก็คือให้เป็นจุดพิสูจน์ของกระบวนการยุติธรรมไทยว่ามันจะปกป้องเด็กคนหนึ่งได้จริงหรือเปล่า เราในฐานะเจ้าพนักงานรัฐหรือเจ้าพนักงานกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราไปทำอะไรไปทำสิ่งใดเนี่ยมันมีผลที่เราต้องรับผิดชอบหรือเปล่า พี่คิดว่าถ้าน้องได้ลองกับเรื่องนี้ค่ะ มันก็อาจจะอาจจะกลับมาให้โอกาสเด็กในการที่จะไว้ใจประเทศไทยไว้ใจกระบวนการยุติธรรมไทยมากขึ้น